ก็ทำง่ายๆเลย เราจะเริ่มทำจากเส้นนี้นะคะ โค้งริบบิ้นมาด้านหลังตรงนี้ค่ะ แล้วก็สอดไปช่อง ข้างหลังตัวเองแบบนี้เลย ปลายริบบิ้นจะออกมาตรงช่องนี้ค่ะ เราก็ดึงกระชับมา แบบนี้ แบบนี้เลยค่ะ ง่ายๆ แล้วก็จะทำแบบนี้ให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้ เราก็มาดึง กระชับจัดกลีบอีกรอบหนึ่ง เสร็จเรียบร้อยก็จะได้ประมาณนี้นะคะ